สวัสดีครับ เอ ฟ ซี ทุกท่านนะครับผมพบกับอีสานกินเที่ยวอีกนะครับผม นี่ครับวันนี้ก็จะมาดู บรรยากาศกับบ่อสมคิดฟาร์มด้วยนะครับผม ดูบรรยากาศแล้วก็ดูกันที่เขา เพาะปลาตัวเล็กๆไว้แล้วนะครับผมเพาะพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ไว้เรียบร้อยแล้วครับผมจะมาแอบดูให้ เอฟ ซี ได้ดูกันครับผมจะมาแอบถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูครับผมเนี่ยฮะ อย่างนี้ครับ อย่างนี้ก็คือเพาะปลา ที่จะไปลงบ่อใหญ่นะครับผมเนี่ยฮะ กี่วันแล้วเราไม่ทราบกันนะครับผมเนี่ยฮะผมมาแอบถ่ายนะครับเจ้าของบ้านไม่รู้นะครับผมเจ้าของ เจ้าของบ่อก็ไม่มีใครรู้นะครับผมแอบถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูนะครับผมเนี่ย ที่จะทำให้ อ่าบ่อปลา ให้ให้บ่อบ่อปลามีปลาทุกบ่อนะครับต้องทำแบบนี้ครับเพาะตลอดเวลานะครับผมเพาะตลอด เพาะทิ้งไว้ทิ้งไว้ทิ้งไว้ครับผมเนี่ยฮะนี่ฮะประมาณนี้นะครับผมเนี่ยฮะ มาดูกันครับผมว่าเพาะยังไงครับผมเนี่ย มาแอบถ่ายให้ เอฟ ซี นะครับผมเจ้าของบ่อเขาไม่เห็นนะครับผมเนี่ยดูครับเนี่ย เอฟ ซี นะครับผมเนี่ยก็ ทีนี้ก็ น่าจะ ห้าหกถังครับตรงนี้นะครับผมบ่อนี้ก็ห้าหกถังครับเพาะเพาะให้ ให้ทัน เอฟ ซี ได้มาจับนะครับผมเนี่ยเพาะไว้นะครับผม นี่ครับผมเนี่ยฮะ อย่างบ่อนี้ก็ประมาณ แปดถังครับนี่ฮะประมาณแปดถังนะ เอฟ ซี ท่านครับเนี่ย แปดถังนะครับผม เพาะ เพาะป่านะครับเนี่ยฮะที่อีสานกินเที่ยวเนี่ยครับคือเปิดไม่ได้นะครับผมเนี่ยครับเปิดไม่ได้นะครับผมนะ เปิดไม่ได้นะครับผม เอฟ ซี ท่านนะครับผม นี่ครับ เปิดไม่ได้ เอฟ ซี ท่านครับ นะฮะ นี่ครับดูบรรยากาศไปด้วยแล้วก็แอบดู บ่อปลาที่เขาเพาะปลานะครับผมเนี่ย นี่ครับ เพาะปลาเสร็จปุ๊บนี่ครับตอนนี้ก็ลูกค้ามาสั่งขึ้นไว้ครับเนี่ย นี่ครับผม เพาะปลาเอาขึ้นไว้ให้ เอฟ ซี พรุ่งนี้ก็ส่งครับผมเนี่ย นี่ครับผม ดูนะครับ เนี่ย นี่ครับ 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 เนี่ย แอบถ่ายนะครับผมนี่คือการแอบถ่ายเจ้าของบ้านอยู่ในบ้านครับผม อีสานกินเที่ยวก็แอบแอบครับผม เพื่อไม่ให้ ใครรู้ครับผมนะฮะ นี่แหละครับผมอย่างที่ บ่อบ่ออย่างอย่างนี้นะครับผมคือเพาะปลาเล็ก ประมาณ อาทิตย์หนึ่งแล้วครับอาทิตย์หนึ่งแล้วนะครับผมเนี่ยผมแอบถ่ายนะครับผม เอฟ ซี อย่าไปบอกใครนะครับผม นะฮะบ่อปลานี่เขาไม่ให้ถ่ายนะครับผมเพราะว่า กลัวปลามันตกใจนะครับผมนะฮะจะเห็นไหมครับตอนนี้ปลาเริ่ม เต็มทุกบ่อนะครับผมเนี่ยดูครับ ฝั่งนี้ครับดูครับ เอฟ ซี มองในในคลิปก็เนี่ยฮะเพื่อจะให้ทัน เอฟ ซี ท่านนะครับผมปลาจะได้โตทันครับผมนะฮะ ดูครับผมเนี่ย นี่ก็ เต็มทุกบ่อครับผมเนี่ย เต็มทุกบ่อเอ้าดูดูมุมฝั่งนี้ครับ นี่ฮะเห็นไหม เอฟ ซี เห็นไหมครับดูจาก ดูจากนี้ เอฟ ซี ไม่ค่อยเห็นนะครับดูขึ้นอย่างนี้ครับดูฮะเห็นไหมครับ เดี๋ยวฮะเต็มทุกบ่อครับฝั่งทาง ทาง นี้เริ่มเต็มทุกบ่อครับผมเนี่ยฮะ แล้วก็มาฝั่งนี้ครับผมนี่ฮะ นี่ครับผม เซอร์เวย์มาทางนี้ครับนี่ฮะ เห็นไหมครับเต็มทุกบ่อมีบางบ่อนะครับอย่าง อย่างบางบ่อก็ลงแล้วครับแต่เป็นตัวเล็กนะครับลงบ่อไว้แล้วแต่ที่เริ่มเต็มครับผมดูนะฮะดูไกลนะครับผม มีทุกบ่อเลยนะครับตอนนี้เนี่ยฮะอย่างนี้ก็ <coughs> อย่างนี้ก็ลงใหม่ครับผมเนี่ยฮะ <coughs> พอ <coughs> ยังเพาะอย่างอันเล็กๆปุ๊บ นี่ฮะอย่างนี้ก็คือ อันนี้คือ เพาะเสร็จแล้วขยายพันธุ์ เนี่ยฮะก็คือได้ ลูกได้ได้ลูกหมดแล้วครับเนี่ยได้ลูกเยอะเหมือนกันครับผม นี่ฮะมาดูครับผมเนี่ย ดูครับเนี่ยฮะเป็นไงครับ เพราะทัน เอฟ ซี ที่มาจับแน่นอนครับผมเนี่ย นี่ครับผม เนี่ยอย่างนี้ก็ เอฟ ซี ก็ เนี่ยฮะอย่างเพาะอย่างเป็นที่ผมไปแอบถ่ายให้ เอฟ ซี ได้ดูเนี่ยครับ เพาะก็เอาลงมาถังแบบนี้ครับผมเอานอนตรงนี้ปลาตัวเล็กก็จะขยายออกไปครับเนี่ยแบบนี้ครับผมเนี่ย เนี่ยแบบนี้ครับขยายตอนนี้ เริ่มทุกบ่อแล้วนะครับผมเนี่ย นะครับดูครับเนี่ย นี่ครับผม สวยๆอย่างนี้นะครับผมเนี่ย นี่ครับ สวยงามตามท้องเรื่องนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับเนี่ย นี่ครับมองมุมไกลๆนี่ฮะ นี่ครับ นะฮะ นี่ครับผม <coughs> สวยๆอย่างนี้อีสานกินเที่ยวก็ มาถ่าย เอฟ ซี ได้ดูนะครับผมนี่ครับอย่างนี้ นี่ครับผม นี่ฮะ นี่ครับ มุมสวยๆอย่างนี้ครับผมกับบ่อสมคิดฟาร์มนี่แหละครับผม นี่ฮะนี่ฮะ นี่ครับผม นี่ฮะ นี่ก็เต็มไปหมดเลยครับผมตอนนี้ครับนี่ฮะ จะบ่อแบบที่นั้นก็ บ่อปลาตัวเล็กนะครับผมเหมือนอนุบาลครับผมนะฮะตอนนี้ก็เริ่ม สามสี่เดือนนะครับผมแถวนี้ครับผมสามสี่เดือนละ เอฟ ซี ครับนะครับเนี่ย ก็รออดใจรอสักหน่อยครับ ระยะนี้ครับผมนะฮะ นี่ครับผม นี่ครับ สวยๆอย่างนี้ครับผมนะ นี่ครับ มีทุกมุมทุกบ่อครับผมเนี่ยฮะ ตอนนี้เริ่มเยอะแล้วครับผม เอฟ ซี มาปุ๊บ เอฟ ซี ไม่ต้องห่วงครับว่าปลาจะไม่มีนะครับผมปลามีให้ เอฟ ซี ได้จับแน่นอนครับผมนะฮะ ทันแน่นอนครับผม แล้วระหว่างที่อีสานกินเที่ยวถ่ายนี่ก็ ประมาณ ตัวปลาอายุก็ประมาณสามเดือนสี่เดือนครับไล่ๆกันครับผมสามเดือนสี่เดือนห้าเดือน ไล่ๆกันไปครับผมนะฮะไล่ๆกันไปทั้งหมดเลยนะครับผมเนี่ย อย่างนี้ครับผม ไล่ๆกันหมดเลยครับผมเนี่ย นี่ครับ นี่ฮะ นี่ครับ มาอย่างนี้ก็ นี่ฮะ นี่ครับ สวยๆอย่างนี้ครับผม นี่ครับ นี่ครับผม สวยๆอย่างนี้ครับผมนะฮะ นี่ครับ มุมเยอะนะครับผมเนี่ยฮะ นี่ครับกับบรรยากาศแล้วพาดูปลาระยะบ่ออายุเท่าไหร่นะครับผมอายุกี่เดือนนะฮะมีตั้งแต่สามเดือนครับผมเริ่มโตสามเดือนสี่เดือนห้าเดือนแต่จริงๆแล้ว ปลา มีตั้งแต่ สิบห้า วันนะครับผม สิบห้า วันเพิ่งตัวเล็กๆนิดเดียวครับผมนะฮะตั้งแต่ สิบห้า วันจนถึง สี่ เดือนหรือ ห้า เดือนนะครับผม FC ท่านนะครับผมเพราะว่า FC มาปุ๊บได้จับปลาแน่นอนนะครับผมมีให้ FC ได้เอาไปลองแน่นอนครับผมนะฮะกับบ่อสมคิดฟาร์มนะครับผมย้ำด้วยนะครับผมว่ามาสัมผัสด้วยตัวท่านเองหรือว่าให้ทางบ่อจับจัดส่งให้ FC เงื่อนไขเป็นยังไง ราคาปลายังไง ทักเฟซในพนบเชิงปอดหรือว่าสอบถามรายละเอียดได้นะครับผมที่เบอร์โทรที่อีสานกินเที่ยวพูดบ่อยๆนะครับผม ศูนย์ แปด หนึ่ง เจ็ด สี่ ห้า หนึ่ง สอง แปด เจ็ด นะครับผมสอบถามได้นะครับผมนะฮะมาแล้ว FC ไม่ผิดหวังแน่นอนครับผมกับบ่อสมคิดฟาร์มนะครับผมคลิปนี้ก็จบไปด้วยดูแบบภาพบรรยากาศยาวๆนะครับผมนะฮะนะครับผมคลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้ก่อนนะครับผมเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ